เฮ้ยมึงอะ เออมึงอะไร
เชี่ยพี่แกง
ด่ากูทำไมเนี่ย
ไม่ด่าพี่ผมตกใจ
คุณไปทำอะไรมาสภาพเหมือนวิ่งหนีผี
ผีน่ากลัวน้อยกว่าดิพี่อยู่ๆผมก็โดนคอมเมนต์อะ
คุณไปเหยียบตีนใครเขาอีกเหรอ
ไม่ได้เหยียบตีนใครแต่เขาเห็นผมเป็นเด็กใหม่มั้งก็เลยรับน้องอะดีแล้ววิ่งหนีมาทันไปก่อนนะพี่
ไอ้หมูนั่นเฮ้ยบวกแม่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องยุ่งพี่
เฮ้ยห้ามตีกันในโรงเรียนนะเว้ย
พี่กลับไปขายข้าวแกงเถอะ
เฮ้ยปล่อยด้วยปล่อยกูพี่แกงพี่แกงพี่แกงช่วยด้วยพี่แกง โอ๊ยปล่อยนะปล่อยทำไมกูอะเฮ้ย ปล่อยกู
เฮ้ยปล่อยไอ้หมูนะเว้ยมันไปทำอะไรให้ พวกมึงทำอะไรกันวะหมาหมูเหรอ
ปล่อยกู เฮ้ย อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามาเฮ้ยอย่าเข้ามาดิอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่า
อยากให้เธอได้ลองเข้ามาเข้าใจ
อยากเข้าไปข้างในข้างในใจเธอสักที
ยิ่งห้ามใจเท่าไรเท่าไรยิ่งใจทันที
ใจทั้งใจที่มีก็มีแค่เธอเท่านั้น
รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do รักนี้ยังต้องฝึก เหมือนมีเธอเป็นครู
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่กับแบบ yes I'm fine
ตอนแรกก็นึกว่ากูจะโดนตืบแล้ว
กูว่าไม่มีแล้วแหละ กูไปแล้วนะ
พี่แกง